สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาถักโบตกแต่งชิ้นงานกันนะคะ เป็นโบขนาดเล็กค่ะ ถักออกมาแล้วจะได้ขนาดประมาณ 3 เซนติเมตรนะ จะเป็นชิ้นงานชิ้นเล็ก เพื่อนำไปตกแต่งกับชิ้นงานต่างๆได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตกแต่งกระเป๋า ตกแต่งเสื้อ ตกแต่งสายคล้องแมส แล้วแต่ว่าใครจะนำไปตกแต่งกับชิ้นงานอะไรนะ ส่วนสีก็ถักได้ตามชอบใจเลยค่ะ คลิปนี้ใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 เข็ม 1.5 ค่ะ ถ้าจะถักด้วยไหมชนิดอื่นก็ถักได้เหมือนกันนะคะ ขนาดก็จะออกมาแตกต่างกันไป อยู่ที่ขนาดของเข็ม ขนาดของไหม และน้ำหนักมือด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลย เริ่มด้วย ถักโซ่นะคะ ตรงนี้เราจะถักชิ้นที่อยู่ด้านล่างก่อน ถักโซ่ นับตั้งแต่โซ่แรกนี้เลยนะคะ ทั้งหมด 13 หลักค่ะ 4 แล้วนะ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ไม่ต้องถักแน่นมากนะคะ ตรงนี้เราจะนับตั้งแต่โซ่แรกเลย เพื่อปลายของงานจะได้ไม่เป็นปมนะ แล้วเราก็ย้อนกลับมาถักที่โซ่หลักที่2 ถัก C หรือว่าถักเลื่อนห่วง1ครั้ง หลักถัดไปถัก T ค่ะ คือรวบพร้อมกันหมดเลยทั้ง3ห่วง หลักถัดไปถัก F ตรงนี้ถักไป2หลักเลยนะคะ F หลักที่1 แล้วก็ F ในหลักที่2 หลักถัดไปถัก T ค่ะ แล้วถัก C อีก2หลัก หรือว่าถักเลื่อนห่วงนะ ไปอีก2ครั้งค่ะ แล้วถักเหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มด้วยการถัก T 1หลัก ถัก F ไปอีก2หลัก ถักที1หลัก ในหลักสุดท้ายค่ะ เราจะถักเลื่อนห่วงลงไป ตรงโซ่ ตรงนี้นะคะ ปลายไหมเราตวัดมาไว้ทางซ้ายมือก่อนนะ ถักเลื่อนห่วง1ครั้ง โซ่1แล้วถักเลื่อนห่วงอีก1ครั้งลงในหลักเดิม ต่อไปเราจะถักกลับมาอีกข้างหนึ่งนะคะ โดยถักให้ตรงกับหลักด้านล่างเลยค่ะ ตรงนี้สังเกตได้นะ จะเป็นรูปกากบาทอยู่ เราก็จิ้มเข้าไปตรงกลางของกากบาทเลยนะ เก็บปลายไหมไปด้วยค่ะ เริ่มจากการถักที1หลัก F 2หลัก แล้วถักที1หลักค่ะ นี่นะคะ งานเขาก็จะตรงกันกับแถวล่างนะ เราถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ถักเลื่อนห่วงไป2ครั้ง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ถักที1หลัก F 2หลัก และถักที1หลักค่ะ ตรงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ ถักเลื่อนห่วงไป1ครั้ง งานเขายังไม่เชื่อมกันนะ ในหลักนี้นะ งานเขาจะต้องเชื่อมกับโซ่หลักแรกตรงนี้นะคะ เราจะตัดไหมก่อน แล้วค่อยมาเชื่อมต่อ โดยการดึงไหมออกมาแบบนี้เลย แล้วนำเข็มสอดย้อนกลับกับโซ่หลักแรกให้ติด2ห่วงแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมให้เขาเข้าไปด้านหลังแบบนี้ แล้วจิ้มเข็มมาที่โซ่หลักสุดท้าย ย้อนกลับจากด้านหลังเกี่ยวไหมผ่านออกมาค่ะ งานเขาก็จะออกมาดูเรียบเนียน ปลายเขาจะไม่มีปมนะคะ ถ้าเราเก็บงานแบบนี้ แล้วเราก็ล็อกไหมด้านหลัง1ครั้ง เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ ได้แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นโบชิ้นล่าง เดี๋ยวเรามาถักโบชิ้นบนกันต่อเลยนะ เริ่มด้วยการถักโซ่ค่ะ ตรงนี้ปมแรกเราไม่ต้องนับนะ เรานับ 1 2 3 4 ไม่ต้องถักแน่นมากนะคะ ถักโซ่ไปทั้งหมด 25 โซ่ค่ะ ถักครบแล้วนะ เราจะเริ่มถักด้วยการถักเลื่อนห่วงกลับมาที่โซ่หลักที่2ค่ะ ถักทีในหลักถัดไป แล้วถัก F หลักที่1 2 3 4 5 6 7 8 ถัก F มาทั้งหมด 8 หลักนะ หลักถัดไปถัก T ค่ะ แล้วถักเลื่อนห่วง2ครั้ง นี่จะได้ครบแล้วข้างหนึ่งนะ อีกข้างหนึ่งถัก pattern เดียวกันนะคะ T 1 หลัก แล้ว F ไปอีก 8 หลัก หลักถัดไปถัก T ค่ะ ในหลักสุดท้ายตรงนี้ถักเลื่อนห่วง1ครั้ง แล้วถักโซ่1 ถักเลื่อนห่วงลงหลักเดิมอีก1ครั้งค่ะ ต่อไปเราจะถักกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ตรงนี้เขาจะเป็นปมอยู่แบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตรงโบเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นช่วงที่เรา เก็บงานด้านในค่ะ ถักกลับมาแพทเทิร์นเดิมนะคะ เริ่มด้วยการถัก T 1 หลัก F 8 หลัก และถัก T 1 หลัก หลักเขาจะตรงกันนะคะ มาถึงตรงกลางนี้เราก็ถักเลื่อนห่วงไป2ครั้ง แล้วถักฝั่งนี้เหมือนกันเลยนะ ถัก T 1หลัก F 8หลัก และ T 1หลักค่ะ ถึงหลักสุดท้ายถักเลื่อนห่วง1ครั้ง ตรงนี้เราจะจบงานโดยการเชื่อมต่อ1ครั้งแล้วถักโซ่1ค่ะ ตัดปลายไหม เหลือปลายไหมไว้ยาวนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะไปเย็บติดกับงานชิ้นแรกที่เราถักวางไว้แล้วนะคะ เราจะเย็บงาน2ชิ้น โดยการใช้เข็มสอยช่วยนะ ตรงนี้จะเป็นด้านถูก ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านผิดนะคะ เอาด้านผิดเข้าด้านในแบบนี้ แล้วใช้เข็มสอย เย็บให้เขาชิดกันติดกันแบบนี้นะคะ เย็บทะลุด้านหน้าทะลุด้านหลังเลยค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อของงาน เราจะเอาไปไว้ด้านหลังนะคะ แล้วเราก็นำงานชิ้นแรกที่เราถักวางไว้แล้ว มาประกบให้เขาเหลื่อมกันแบบนี้เลยนะ พันไหม ให้เขาติดกัน สัก3รอบนะแล้วเก็บปลายไหม ล็อกงาน เราก็ดึงนิดนึงค่ะ ให้เขาลงมา ไหมเขาจะมีความยืดหยุ่นของเขาอยู่นิดนึงนะ เราต้องมัดให้แน่นนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเขาจะดูหลวมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ